สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN นะครับ channel ที่จะมาคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับ หลังดูซีรีส์ Kingdom นะครับ Ashin of the North นะครับ หรือว่าผีดิบคลั่งบัลลังก์เดือดนะครับ อาชินแห่งเผ่าเหนือนะครับ ที่บอกเลยว่าเป็นตอนพิเศษนะครับ ต่อจากซีซั่นสองที่เพิ่งจบไปเมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเนื้อหาหลักๆ แล้วกันนะครับ เป็นสรุปเนื้อหาสำคัญสำคัญนะครับ แล้วก็มาพูดถึงความรู้สึกหลังดูจบของผมนั่นเองนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับคร่าวๆก่อนนะครับในตอนพิเศษตอนนี้ครับเขานะครับจะเล่านะครับถึงต้นกำเนิดนะครับของสมุนไพรคืนชีพนะครับที่ได้สร้างความโกลาหลในทั้งซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสองนั่นเองครับว่าที่มาที่ไปมันเกิดมาจากอะไรนะครับ และจะพูดถึงนะครับประวัติของอาชินนะครับหญิงสาวปริศนานะครับที่ได้มาปรากฏตัวนะครับในตอนท้ายของซีซั่นสองนั่นเองนะครับว่าเธอเป็นใครนะครับและมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรนั่นเองนะครับ ก็มาพูดถึงเนื้อหาหลักๆของ ตอนพิเศษตอนนี้กันก่อนดีกว่านะครับ Ashin of the North นะครับก็จะเล่าเรื่องนะครับของโชซอนนะครับในยุคอดีตกาลนะครับก่อนที่จะเกิดซีซั่นหนึ่งนะครับใน เขตภาคเหนือของโชซอนนั่นเองนะครับซึ่งในบริเวณนั้นนะครับก็จะมีปกครองด้วยหลายๆชนเผ่าด้วยกันนั่นเองนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนคงงงชื่อชนเผ่าใช่ไหมฮะ ไม่ต้องกังวลนะฮะผมจะพยายามไม่พูดชื่อพวกเขานะครับเพราะว่ามันจะงงนะครับจริงๆชนเผ่าของพวกนี้เรียกว่าหนีเจินนะครับแต่ว่าผมจะเรียกว่าชนเผ่าเหนือแล้วกันนะครับ ในโซนภาคเหนือครับชนเผ่าเหนือครับเขาจะเป็นกลุ่มชนที่เป็น กลุ่มใหญ่เลยนะครับซึ่งจริงๆอ่ะในชนเผ่าเหนือเองครับเขาจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มแล้วกันกลุ่มแรกนะครับก็คืออยู่เป็นแม่น้ำฝั่งตรงข้ามที่ไม่ได้อยู่บนดินแดนของโชซอนกับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือได้ย้ายมาอยู่ในพื้นที่ของโชซอนนะครับแล้วก็พระราชาในสมัยก่อนครับก็ได้มอบพื้นที่ให้พวกเขานะครับทำให้พวกเขาก็เลยจงรักภักดีกับโชซอนมากๆเลยนะครับทำให้หนีเจินนะครับหรือว่าชนเผ่าเหนือก็เลยจะมีเผ่าที่เป็นอยู่ไม่ได้อยู่บนโชซอนกับอยู่บนโชซอนละกันซึ่งเผ่าที่ไม่ได้อยู่บนโชซอนครับเขาก็ได้รวบรวมกำลังพลนะครับจนเกิดเป็นกลุ่มพาจอวีนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเรียกว่าเป็นกลุ่มนักรบแล้วกันนะครับตัวกลุ่มนักรบตัวนี้ก็คือรวบรวมกำลังพลมาจนกลายเป็นแบบโหขึ้นชื่อเลยว่าแข็งแกร่งมากป่าเถื่อนรุนแรงมากๆเลยครับทำให้ก็เริ่มเป็นที่หวาดระแวงของโชซอนแล้วว่าเฮ้ยไอ้เผ่าพวกเนี้ยมันจะมายึดครองแผ่นดินเขาหรือเปล่านะครับเป็นศัตรูกันหรือเปล่านะครับซึ่งจริงๆทั้งสองฝั่งนะครับก็คือกลุ่มนักรบของเผ่าเหนือกับโชซอนก็คือเป็นศัตรูกันนั่นเองนะครับทีนี้นะครับความความใช้คำว่าอะไรเนี่ยใช้ความว่าความอาภัพของกลุ่มชนเผ่าเหนือนะครับที่มาอยู่ในโชซอนก็คือว่าตัวพวกเขาเองครับเป็นคนหนีเจินนะครับหรือคนชนเผ่าเหนือนะครับแต่ว่าตัวเองอ่ะ กึ่งๆมาสวามิภักดิ์กับโชซอนแล้วนะครับทำให้พวกเขาเองก็เลยจำเป็นจะต้องทำงานเป็นสายสืบเป็นเป็นการสอดแนมเผ่านักรบนะครับมาให้กับกลุ่มของโชซอนนั่นเองนะครับแต่ว่าด้วยความที่ตัวเองอ่ะมาจาก ชนเผ่าเหนือที่มีความป่าเถื่อนเป็นชนเผ่าที่อันตรายนะครับทำให้คนโชซอนเองก็รู้สึกว่าแบบโอ้ไอ้พวกนี้มันแบบเป็นชนชั้นที่มันชนชั้นต่ำกว่านั่นเองนะครับทำให้พวกเขาก็ไม่ได้ยอมรับ เผ่าเหนือที่เป็นเผ่านี้เท่าไหร่นะครับ เช่นเดียวกันครับเผ่านักรบก็มองว่าไอ้เผ่าเนี่ยเป็นเผ่าทรยศไอ้เป็นพวกไส้ศึกนะครับทำให้ก็เลยถูกรังเกียจจากทั้งสองด้านเลยครับเป็นเผ่าเผ่าหนึ่งที่อาภัพเลยนะครับซึ่งอาชินนะครับสาวน้อยของเราก็ได้มาเกิดที่เผ่าเผ่านี้นั่นเองนะครับซึ่งหลังจากนี้นะครับผมจะเรียกว่าเป็นเผ่าอาชินเผ่านักรบแล้วก็กลุ่มของโชซอนละกันนะครับเพื่อป้องกันการงงนะฮะ ทีนี้ครับเรื่องย่อๆง่ายๆเลยก็คือ อ่าเรื่องครับมันเริ่มต้นที่ว่าอาชินครับต้องการจะ ไปหายาหาสมุนไพรต่างๆครับมารักษาแม่ของเธอที่ป่วยอยู่นะครับซึ่งเธอจึงได้ลักลอบเข้าไปในเขตต้องห้ามนะครับที่อยู่ในบริเวณอยู่ที่อยู่กึ่งกลางระหว่างไอ้ทั้งเผ่านักรบและก็โชซอนด้วยนะครับซึ่งเป็นเขตที่ใครก็ตามห้ามเข้าไปเด็ดขาดนะครับซึ่งเธอก็ได้ไปเจอกับประวัติที่มีการเล่าขานถึงการใช้สมุนไพรคืนชีพขึ้นมานะครับแต่ก็มีคำเตือนเช่นเดียวกันว่ามันสามารถชุบชีวิตคนตายได้ครับแต่ว่ามีราคาที่ต้องจ่ายนั่นเองนะครับ ระหว่างนั้นเองครับก็เกิดเหตุการณ์ที่กลุ่มนักรบนะครับได้เข้ามาในพื้นที่ต้องห้ามนี้ครับแล้วก็ถูกสังหารตายไปสิบห้าคนนะครับซึ่งเป็นฝีมือของฝั่งของโชซอนนั่นเองนะครับซึ่งตอนนั้นนะครับคนที่คุมค่ายทหารบริเวณนั้นอยู่ก็คือตัวคนของแฮวอนโจนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับแฮวอนโจก็คือคนดีคนเดิมของเราครับก็คือแก๊งของโจฮักจูครับที่เป็น ข้าราชการเป็นขุนนางที่ตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อครอบงำหรือชักใยกษัตริย์อยู่เบื้องหลังนั่นเองนะครับไอ้กลุ่มนี้แหละฮะซึ่งผมไม่แน่ใจครับว่าคนที่เป็นหัวหน้าณตอนนั้นอ่ะมันคือโจบอมอิลหรือเปล่านะครับโจบอมอิลคือใครครับโจบอมอิลก็คือลูกชายของโจฮักจูนะครับที่ไปตามล่าพระเอกในซีซั่นแรกแล้วโดนตัดหัวคนนั้นแหละครับคือหน้าเขาคล้ายมากเลยครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าใช่คนคนเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่าพยายามไปหาข้อมูลมาว่านักแสดงคนนี้คือคนเดียวกันหรือเปล่าแต่ไม่ชัวร์นะครับผมนี้ผมกักไว้ก่อนแต่ว่าขออนุญาตเรียกว่าโจบอมอิลแล้วกันนะครับซึ่งโจบอมอิลเนี่ยครับได้ไปสังหารคนของเผ่านักรบนะครับตายไปสิบห้าคนเนื่องจากว่าเข้ามาในพื้นที่ต้องห้ามเพื่อจะมาขโมยโสมที่สำคัญของพวกเขานะครับทำให้พวกเขาก็แบบว่ามาแหยมกับผมเหรอผมก็จัดการเชือดพวกคุณทิ้งไปเลยนะครับซึ่งจริงๆอ่ะมันจะกลายเป็นสร้างเหตุเป็นชนวนเหตุสำคัญในการเป็นสงครามระหว่างโชซอนกับทางเผ่านักรบนั่นเองนะครับแต่ที่นี้นะครับมินชีรกนะครับก็คือเป็นผมเรียกว่าน่าจะเป็นนายทหารระดับสูงเลยหรืออาจจะเป็นแม่ทัพด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งก็คือตัวมินชีรกนะครับก็คือได้มาล่วงรู้ความจริงทั้งหมดนะครับว่าเฮ้ยไอโจบอมอิลมันเป็นคนฆ่าแฮะแต่ว่าฉันจะทำยังไงดีเพื่อไม่ให้เกิดชนวนเหตุขึ้นมานะครับซึ่งด้วยความจงรักภักดีกับโชซอนแบบขั้นสุดของเขานะครับมินชีรกจึงเลือกทำในสิ่งที่ อาจจะผิดไปหน่อยครับแต่ว่าเพื่อประเทศชาติของเขาเขาจึงต้องยอมทำนะครับ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับมินชีรกนะครับก็คือหน่วยบัญชาการทหารหลวงนะครับที่ปรากฏตัวในซีซั่นสองนะครับที่ตามสืบความลับเบื้องหลังของพระมเหสีคนนั้นนะครับที่ชอบมีธนูอยู่ข้างหลังแล้วชอบยิงธนูบ่อยๆคนนั้นแหละครับและเขาก็รอดตายในซีซั่นสองด้วยนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะครับทำให้มินชีโร่ครับจึงพยายามจะโบยความผิดทั้งหมดให้กับเสือครับซึ่งจริงๆในเขตนั้นมันก็มีเสืออยู่แล้วแหละครับว่าเสือครับเป็นคนฆ่าเผ่านักรบนะโดยที่ให้เผ่าของนางเอกครับก็คือให้คุณพ่อของนางเอกครับที่เป็นหัวหน้าเผ่าเนี่ย ช่วยไปปล่อยข่าวให้หน่อยช่วยปล่อยข่าวให้กับกลุ่มนักรบหน่อยว่าแบบเฮ้ยไอ้สิบห้าคนที่มาตายเพราะเสือนะไม่ใช่เพราะคนฆ่าโน่นนี่นั่นนะฮะแต่สุดท้ายครับความลับก็ไม่มีในโลกครับสุดท้ายชนเผ่านักรบครับก็มาค้นพบจนได้ว่าเออไอคนที่ฆ่าไอสิ่งที่ฆ่าพวกพวกพ้องของเขาสิบห้าคนนะไม่ใช่เสือนะครับแต่ว่ามันฝีมือคนครับทำให้มินชิโร่ครับจำเป็นจะต้องป้ายความผิดทั้งหมดไปให้กับหมู่บ้านของอาชินนั่นเองนะครับทำให้ความโกรธแค้นทั้งหมดของเผ่านักรบจึงไปลงที่เผ่าของอาชินทั้งหมดครับก็คือพวกเขาก็เลยมาโจมตีหมู่บ้านแล้วก็เผาทุกอย่างเรียบฆ่าทุกคนจนเรียบเลยเหลือเพียงอาชินคนเดียวที่ตอนนั้นหลบออกมาเก็บสมุนไพรพอดีนะครับจึงเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของใช้คำว่าโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เลยนะครับเพราะว่า อาชินเองครับหลังจากที่เธอไม่เหลือใครแล้วเธอก็เลยได้เดินทางมาหามินชีรกนะครับเพื่อขอให้เขาช่วยล้างแค้นให้ทั้งๆที่เขาเนี่ยแหละคือต้นเรื่องนะครับแล้วก็ได้อาศัยอยู่ในค่ายทหารของมินชีรกเรื่อยมานะครับจนโตเป็นสาวนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าครับว่าตลอดช่วงชีวิตที่ผ่านมาของอาชินก็คือเธออยู่ด้วยความยากลำบากมากนะครับเพราะว่าเป็นเผ่าเถื่อนนะฮะเผ่าคนเถื่อนที่หลงเหลืออยู่นะครับไม่เป็นที่ยอมรับของคนโชซอนนะครับอยู่เหมือนเป็นคนใช้อยู่เป็นเหมือนเอ่อคนที่ เป็นระดับลำดับต่ำสุดในค่ายทหารครับโดนใช้งานสารพัดแถมถูกข่มเหงด้วยนะครับแล้วตัวเธอเองครับอยู่ได้ด้วยการที่ว่าเธอต้องการจะล้างแค้นกลุ่มนักรบที่มาสังหารครอบครัวของพวกเธอนั่นเองนะครับแล้วก็เธอก็ได้ทำงานให้กับมินชีโรกเรื่อยมานะครับจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับก็สุดท้ายก็โป๊ะแตกเช่นเคยครับสุดท้ายอาชินก็ไปรู้ความจริงจนได้ครับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับมันไม่ได้มามาจาก กลุ่มพาจอวีนะครับหรือว่ากลุ่มนักรบที่มาทำร้ายหมู่บ้านเธอนะครับเพราะจริงๆพวกเขาเข้าใจผิดนะครับเพราะจริงๆคนที่เป็นต้นเหตุทั้งหมดของเรื่องก็คือไอ้ตัวโจบอมอิลนั่นเองนะครับทำให้พอเธอรู้ความจริงทุกอย่างปุ๊บเธอถึงกับช็อกมากๆครับแล้วก็เธอจึงได้ทำการสังหารทุกคนในค่ายไปหมดเลยนะครับซึ่งจังหวะนั้นเองครับถือว่าเป็นโชคดีของสองหน่อนะฮะก็คือตัวโจบอมอิลครับกับตัวมินชีโรครับได้มีคำสั่งจากพระราชาครับในการขอทัพนะครับขอให้ยกทัพไปไปเสริมกับทัพหลวงหน่อยเพราะตอนนั้นมีสงครามนะครับทำให้ ทหารในค่ายส่วนใหญ่ก็เลยออกเดินทางไปสมทบกับกองทัพหลวงนะครับแต่ว่า ไอ้ที่เหลืออยู่ในค่ายก็เลยกลายเป็นเหยื่อของอาชินนั่นเองนะครับซึ่งในตอนนั้นเองครับก็ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับคืออาชินครับก็ตั้งแต่เด็กจนโตครับเธอก็ได้มีการพยายามทดลองครับใช้ดอกไม้คืนชีพนะครับหรือว่าสมุนไพรคืนชีพครับคืนชีพคนในหมู่บ้านเธอรอไปแล้วนะครับทำให้เธอมีประสบการณ์การใช้ ไอ้สมุนไพรตัวนี้อย่างมากเลยเพราะฉะนั้นเธอจึงเอาสมุนไพรตัวนี้นะครับมาป่วนค่ายครับสร้างซอมบี้ในค่ายแล้วก็ไล่ฆ่าคนที่เหลือรอดทั้งหมดนะครับทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของอาชินนะครับที่เธอเองครับมีจุดมุ่งหมายว่าตราบใดที่คนโชซอนแล้วก็คนของของเผ่านักรบเนี่ยยังไม่ตายจนหมดแผ่นดินเนี่ยเธอก็จะไม่กลับมาที่บ้านของเธอนั่นเองนะครับทำให้ทั้งหมดเนี่ยครับก็อย่างที่เล่ามาครับจึงเป็นการปูครับที่มาที่ไปของตัวละครอย่างอาชินครับว่าตลอดช่วงชีวิตของเธอครับเธอเจออะไรมาบ้างเธอประสบกับอะไรมาบ้างอะไรคือเหตุผลครับที่ทำให้กลายมาเป็นตัวตนของเธอณปัจจุบันนั่นเองนะครับและในตอนท้ายเรื่องครับก็ได้มาเปิดเผยว่าอาชินเนี่ยแหละครับคือคนนะครับที่เอาสมุนไพรคืนชีพนะครับไปให้กับหมอหลวงอีซึงฮีนั่นเองนะครับซึ่งเป็นหมอหลวงคนแรกที่ได้เอาดอกไม้เนี่ยครับไป รักษาพระราชาในตอนซีซั่นหนึ่งนะครับซึ่ง ซึ่งที่เห็นแน่ๆก็คือว่าไอตัวอาชินครับบอกครับว่ามันคืนชีพได้แต่ไม่ได้บอกผลข้างเคียงครับว่ามันจะกลายมาเป็นซอมบี้นั่นเองครับทำให้ก็เลย รู้ได้อย่างหนึ่งแล้วว่าเธอเจตนาไม่ดีนะครับแล้วก็ตอนท้ายที่เธอก็ได้เดินทางไปหาเผ่านักรบแล้วก็ยิงธนูใส่เนี่ยอันเนี้ยยังไม่รู้ว่าชะตากรรมจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งในเรื่องหลักๆก็ประมาณนี้เลยครับอันนี้คือพยายามเล่าเฉพาะไฮไลท์สำคัญสำคัญนะจริงๆมันมี detail ปลีกย่อยมีรายละเอียดต่างๆที่ลงลึกมากๆเลยนะครับแนะนำให้ทุกคนลองไปดูนะครับมันมีรู้สึกจะฉายอยู่ประมาณสักเก้าสิบกว่านาทีเองครับไม่เยอะนะครับประมาณซีรีส์หนึ่งตอนนะครับหรือหนังหนึ่งเรื่องก็ได้ครับเรียกอย่างนั้นก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่ดูนะครับก็ความรู้สึกแรกเลยรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคนะสำหรับผมส่วนตัวนะผมให้คะแนนค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมเข้าใจว่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับไม่ใช่สิตอนพิเศษตอนนี้นะครับมันเป็นตอนที่เขาขยายมาจากซีรีส์เรื่องหลักเท่านั้นนะครับมันเป็นตอนชงเป็นตอนที่โยงเนื้อเรื่องนะครับทำให้ ความ บู๊ล้างผลาญความมีฉากแอคชั่นซอมบี้ไล่ล่ามีความแบบโอ้โหเนื้อหาแน่นๆอะไรพวกนี้อาจจะไม่ได้ลง detail เยอะเพราะว่าหลักๆก็คือต้องการปูเนื้อเรื่องของอาชินเฉยๆว่าเธอเป็นใครมายังไงแล้วจะมีบทบาทยังไงในซีซั่นสามนะครับรวมถึงสมุนไพรคืนชีพเป็นมายังไงนะฮะซึ่ง ในส่วนของอาการเล่าเรื่องสมุนไพรคืนชีพก็ในความคิดของผมนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยเล่าออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับถึงแม้ว่ามันก็ไม่ได้บอกต้นกำเนิดของสมุนไพรคืนชีพอยู่ดีว่ามันมายังไงนะครับเพราะว่าจุดเริ่มต้นก็คืออาชินก็ไปเจอคล้ายๆเจอคู่มือ <laughs> ไปเจอคู่มือที่เขาจารึกไว้ว่าเอ้ยมันใช้อย่างนี้นะอะไรทำนองนี้นะครับแต่ว่าไอ้คนที่ใช้คนแรกอ่ะคือใครไม่ได้บอกนะครับหรือสมุนไพรตัวเนี้ยมันเกิดมายังไงมันมีอะไรเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับที่เขาพูดว่าเป็นต้นกำเนิดของสมุนไพรคืนชีพผมก็เลยตีความหมายว่าเป็นต้นกำเนิดของการใช้สมุนไพรคืนชีพที่ส่งผลต่อซีซั่นหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งถ้าประโยคตามนี้เลยก็คือเรื่องเล่าได้ถูกต้องเลยครับว่า คนที่เอาสมุนไพรคืนชีพมาใช้กับพระราชาในซีซั่นหนึ่งก็คือต้นเรื่องมาจากอาชินที่ต้องการล้างแค้นนั่นเองนะครับส่วนในส่วนของตัวบทบาทของอาชินเองครับผมใช้คำว่าเล่าได้กระชับและดีมากๆเลยนะครับเพราะจริงๆผมเชื่อว่าหลังจากที่ทุกคนดูซีซั่นสองมาแล้วช่วงที่องค์รัชทายาทอีชางกับตัวซอบีครับได้เดินทางมาในโซนภาคเหนือแล้วไปเจอกับหมู่บ้านที่มีการใช้สมุนไพรคืนชีพเริ่มเจอศพที่ติดกระดิ่งที่เท้าอะไรพวกนี้ครับ แล้วพวกเขาก็เลยมาตามหาว่าพ่อค้าครับคนที่เอาสมุนไพรคืนชีพนะครับมาสู่โชซอนเนี่ยคือใครนะครับนั่นก็คือจริงๆก็คือตัวอาชินนั่นเองนะครับทีเนี้ยก็มีคำถามในใจแล้วว่าแล้วอาชินครับจะมาในบทบาทไหนนั่นเองนะครับซึ่งการเล่าเรื่องในตอนพิเศษตอนนี้ครับผมบอกเลยว่า ชัดเจน ค่อนข้างชัดเจนเลยนะสำหรับผมนะเพราะว่ารู้เลยว่า เด็กผู้หญิงคนนี้นะครับหรือว่าผู้หญิงคนนี้ครับถูกกระทำอย่างไรมาบ้างนะครับเธอมีความแค้นในใจต่อคนโชซอนหรือเผ่านักรบอย่างไรนะครับทำให้ตัวละครตัวละครเนี้ย สร้างจุดประสงค์จุดมุ่งหมายของเธอในการล้างบางทั้งสองทั้งสองฝั่งเลยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ชัดเจนมากๆนะครับแต่คำถามหนึ่งก็คือว่าหลังจากที่อีชางนะครับองค์รัชทายาทของเรานะครับได้มาเจอกับตัวอาชินเนี่ย เขาจะสามารถโน้มน้าวเธอได้หรือเปล่านะครับหรือมันจะกลายเป็นว่าอาชินคือบอสคนสุดท้ายของซีรีส์ Kingdom นะครับที่จะสร้างความปั่นป่วนทั้งโชซอนเพื่อล้างแค้นนั่นเองนะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจและน่าติดตามมากๆนะครับยังไงตรงนี้ก็เดี๋ยวรอดูในซีซั่นสามนะครับหรือผมไม่แน่ใจนะเพราะเดี๋ยวมันจะมี ตอนพิเศษอีกตอนนึงนะครับที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอีชางโดยตรงเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าเขาจะให้ข้อมูลอะไรมาเพิ่มก่อนจะถึงซีซั่นสามหรือเปล่านะครับแต่บอกเลยว่า ภาคนี้นะครับหรือว่าตอนพิเศษตอนนี้ครับเป็นตอนที่ชงบทบาทของ อาชินเข้ามาในซีรีส์ Kingdom ได้อย่างแนบเนียนมากๆแล้วก็กลายเป็นตัวละครเด่นทันทีเลยนะครับในส่วนของการแสดงนะครับคุณจอนจีฮยอนนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่าจวนจีฮุนนะเล่นโคตรดีเลยนะครับจริงๆเพราะว่าเรื่องนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าอาชินคือบทพูดน้อยมากนะฮะไม่นับตั้งแต่ตอนร้องไห้กับพ่อแล้วก็ตอนพูดตอนหลังนะแทบไม่พูดเลยนะเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เธอแสดงออกก็คือจะผ่านสีหน้าแล้วก็การกระทำเท่านั้นนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าโห acting ดีมากนะครับทำให้คาดหวังเลยว่าพอเธอได้มาร่วมแสดงกับนักแสดงหลักในซีรีส์อย่าง Kingdom เนี่ยมันจะออกมาลักษณะไหนนะครับผมว่ามันต้องดีมากๆแน่เลยครับอยากรู้ว่าผู้กำกับจะเอาตัวละครตัวละครเนี่ยไปใส่ในบทบาทไหนในซีซั่นสามนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับนอกเหนือจากตัวอาชินที่ผมบอกเลยนะว่าเล่นดีงามมากเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆนะครับอีกสองตัวละครที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือตัวละครที่มาโยงเรื่อง ให้เกี่ยวข้องกับซีซั่นหนึ่งนั่นก็คือตัวโจบอมอิลนะครับกับมินจีรกนั่นเองนะครับซึ่งตัวโจบอมอิลเนี่ยผมอย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับผมละไว้ในฐานที่เข้าใจก่อนนะครับว่าผมไม่แน่ใจว่ามันคือโจบอมอิลหรือเปล่าแต่แน่นอนก็คือมันเป็นคนของกลุ่มแฮวอนโจนะฮะซึ่งก็คือ the gang ของโจฮักจูนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับก็คือตามสไตล์ของไอ ซีรีส์ Kingdom นะครับที่เขาพยายามจะเล่นเรื่องการเมืองเล่นเรื่องการใช้อำนาจแบบผิดๆของกลุ่มแฮวันโจนะครับในตอนพิเศษนี้ก็จะสังเกตว่ากลุ่มแฮวันโจก็ยังสร้างปัญหาให้กับชาวบ้านอยู่เหมือนเดิมนะครับและก็ที่แน่นอนครับตัวมินชีรกนะครับก็มีจุดยืนที่ชัดเจนนะครับว่าเขาต่อต้านกลุ่มแฮวันโจนะครับไม่ว่าจะอำนาจมายิ่งใหญ่ขนาดไหนครับแต่ว่าถ้าเกิดผิดเมื่อไหร่เขาก็จะพร้อมจะเล่นงานนะครับซึ่งจริงๆครับตัวโจบอมอิลไม่เท่าไหร่เพราะว่าบทบาทเขาโผล่มา สองสาม ฉากเองนะครับแค่เป็นตัวที่ก่อเรื่องนะครับแล้วก็อาจจะถ้าเป็นโจบอมอิลจริงๆก็จะไปรับกรรมในซีซั่นหนึ่งนะฮะแต่ทีนี้ครับตัวละครที่น่าสนใจมากๆก็คือตัวมินชีรกครับเพราะว่าในตอนที่เราดูซีซั่นสองเนาะเราจะรู้สึกว่าตัวละครเนี้ยเฮ้ย เป็นตัวละครที่จงรักภักดีมากเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญในการล้างบางกลุ่มไฮวอนโจเหมือนกันนะครับแล้วก็ ตอนที่เขาต้องต่อสู้กับเหล่าซอมบี้แล้วก็เอาใจช่วยเขาให้รอดเนาะแต่กลับกลายเป็นว่าในตอนพิเศษตอนนี้ครับมินชีโรก ก็ยังแสดงความจงรักภักดีขั้นสุดนะครับจงรักภักดีที่ถึงแม้ขนาดที่ว่ายอมเสียสละเผ่าเผ่าหนึ่งหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่จงรักภักดีเช่นเดียวกันไปเพื่อประเทศชาตินะฮะซึ่งถามว่าเขาผิดหรือเปล่าก็จริงๆก็ผิดแหละแต่ว่าคือเหมือนเสียสละส่วนน้อยเพื่อส่วนมากนะครับแต่ว่าในสายตาของอาชินน่ะมันไม่ใช่อย่างนั้นครับมันก็คือเขาอะทรยศต่อความจงรักภักดีของพ่อของเธอนั่นเองนะครับทำให้เป็นจุดที่น่าสนใจมากเลยว่าถ้าอาชินนะครับไปปรากฏตัวในซีซั่นสามแล้วเธอมาเจอกับมินชีโรกอีกรอบหนึ่งเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นนะฮะผมว่าไม่รอดนะครับเพราะว่าดูจากเอ่อที่เราเห็นตอนพิเศษเนาะคนที่เกี่ยวข้องโดนเธอยิงธนูใส่ตายหมดเลยนะครับก็ต้องรอดูครับว่าพลธนูสองคนนะครับระหว่างมินชีโร่กับอาชินเนี่ยมันจะ ลงเอยด้วยอย่างไรนะครับหรือว่าอีชางจะสามารถมาช่วยเกลี้ยกล่อมทั้งคู่ได้เพื่อไปร่วมมือกันเพื่อกำจัดศัตรูอะไรสักคนอะไรประมาณนี้ว่าไปนะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับกับตัวละครอย่างมินชีโร่นะฮะแล้วก็โจมอมอิลนะครับซึ่งในส่วนของ production นะครับก็ต้องยอมรับเลยว่ายังคงทำได้ดีตามสไตล์ของซีรีส์ Kingdom ครับตอนซีซั่นหนึ่งมาดียังไงซีซั่นสองมาดียังไงตอนพิเศษถึงแม้จะเป็นตอนสั้นๆประมาณชั่วโมงครึ่งเนี่ยก็ยังคงทำได้รักษามาตรฐานของ Kingdom ได้อย่างดีนะครับถึงแม้ว่าในภาคนี้เขาจะ ใส่ความมืดมาเยอะไปหน่อยครับหลายๆฉากมันจะมืดตึ๊บเลยครับมันต้องพยายามเพ่งนิดหน่อยครับว่าแบบตัวละครเขาทำอะไรกันนะครับแต่ว่าเป็นความมืดที่มีเสน่ห์นะครับต้องยอมรับนิดนึงว่าเป็นความมืดที่มีเสน่ห์มากๆครับแต่ว่ามีเสน่ห์มากไปหน่อยครับทำให้บางช็อตก็คือแบบต้องเปิดเปิด เปิดความสว่างรัวๆครับเพื่อให้ดูว่าแบบเขาเขาทำอะไรกันครับผมอะไรทำนองนี้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าตัวในเรื่องอย่างที่ผมบอกครับมันช่วงแรกๆครับมันจะ intro เกี่ยวกับที่มาที่ไปของเผ่าต่างๆ intro ที่มาที่ไปของสมุนไพรคืนชีพนะครับจะมาเข้าไฮไลท์จริงๆก็ล่อไปครึ่งเรื่องแล้วมั้งครับช่วงที่ตัวอาชินเติบโตขึ้นมานะครับทำให้ต้องยอมรับครับว่าช่วงแรกๆอ่ะคือคนดูหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าแบบมันเหนื่อยๆเอื่อยๆมันไม่มีความตื่นเต้นเลยนะครับเพราะว่า ถ้าทุกคนสังเกตนะครับซีรีส์ Kingdom เป็นซีรีส์หนึ่งที่ผมชมมาตลอดเลยว่า เป็นซีรีส์ที่โคตรกระชับเลย เอะอะปุ๊บไม่มีน้ำเลยเนื้ออย่างเดียวเอะอะวิ่งวิ่งวิ่งหลบหลบหนีหนีหนีเอาไปต่อสู้คนนี้ไปฆ่าคนนี้ชิงบัลลังก์กลับคืนมาไม่มีน้ำเลยไม่มี intro อะไรเลยอยู่ดีๆก็คือโดดเข้าเรื่องไปเลยนะครับแต่สำหรับอาชินนะครับที่มีเวลาเกือบชั่วโมงครึ่งนะครับแต่ว่าเขาเลือกที่จะเล่าเรื่องเยอะเลยไม่ได้เป็นสไตล์เดิมเหมือน Kingdom ภาคก่อนๆนะครับทำให้หลายๆคนจะจะเหนื่อยจะรู้สึกเบื่อรู้สึกแบบไม่หนุกเลยไม่แปลกครับผมบอกเลยว่าไม่แปลกเพราะว่ามันไม่ใช่สไตล์ปกติของ Kingdom นะครับแต่ว่า ถ้า ความรู้สึกของผมผมรู้สึกว่าถ้าเราเข้าใจว่ามันเป็นตอนพิเศษนะครับหรือว่าตอนที่พยายามจะมาเล่าประวัติตัวละครนี้เพื่อจะได้มาทดแทนสองซีซั่นที่เขาไม่ได้ปรากฏตัวผมรู้สึกว่ามันเหมาะสมแล้วครับมันโอเคแล้วนะครับคือแอคชั่นไม่ต้องเน้นหรอกเพราะว่าผมแค่อยากรู้ว่าตัวละครตัวนี้มันมายังไงสมุนไพรคืนชีพมันมาจากไหนถ้าตอบโจทย์สองเรื่องนี้ของผมผมรู้สึกว่าโอเคผมรับได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ที่สำคัญก็คือในช่วงประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีสุดท้ายครับที่เขาเริ่มมาเฉลยปมต่างๆที่โยงถึงซีซั่นหนึ่งรวมถึงฉากในหมู่บ้านที่ได้เห็นแล้วครับว่าอาชินก็ยังมีครอบครัวให้กลับไปหาอยู่นะครับอันนั้นน่ะทำผมช็อกจริงนะผมรู้สึกว่าแบบโห มันเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆเลยนะครับทำให้จริงๆอ่ะความดีความชอบของซีรีส์ตอนพิเศษตอนนี้เนี่ยคือช่วงท้ายๆของเรื่องที่เป็นการสรุปปมทุกอย่างแล้วก็แล้วก็เล่าถึงความสัมพันธ์ถึงซีซั่นหนึ่งแล้วก็ความเป็นไปได้ในซีซั่นสามนั่นเองนะครับทำให้ก็เลยบอกว่าในตอนพิเศษตอนนี้ผมรู้สึกว่าเล่าเรื่องได้ค่อนข้างดีนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนเพราะว่าเรื่องความมืดแล้วก็ความเหนื่อยๆเอื่อยๆที่มันผิดปกติของซีรีส์ Kingdom นั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าผมยังค้างๆคาๆนิดหน่อยนะฮะก็คือเรื่องการติดเชื้อของเอ่อซอมบี้ในซีรีส์ Kingdom ปกติเนี่ยตั้งแต่สองตั้งแต่สองซีซั่นที่แล้วครับเราได้เข้าใจหลักการแล้วแหละว่าอ่า คนที่ตายแล้วก็ฟื้นมาเป็นซอมบี้ด้วยเอ่อดอกไม้หรือสมุนไพรคืนชีพเนี่ยคนคนนั้นเขาเขาจะกลายมาเป็นซอมบี้ที่ไปกัดชาวบ้านแล้วไม่ติดเชื้อนะครับอ่ะแต่ถ้าคนคนนั้นถูกไอ้ซอมบี้ตัวนั้นนะครับถูกกินถูกต้มเล้งอะไรแล้วเอาไปกินนะฮะก็จะกลายเป็นว่าซอมบี้ที่กลายร่างจากการกินเนื้อซอมบี้ตัวก่อนนะครับตัวเนี้ยจะสามารถไปกัดชาวบ้านแล้วก็ติดเชื้อได้นะครับซึ่งจริงๆก็ในตอนพิเศษตอนนี้ยังคงใช้คอนเซปต์นี้อยู่นะครับเพราะว่าจะเห็นว่ากวางครับไปกินสมุนไพรคืนชีพครับแล้วก็กลายร่างเป็นกวางซอมบี้แล้วเสือไปกินกวางเสือเลยติดเชื้อทีเนี้ย ความเป็นจริงแล้วเสือที่ไปกัดชาวบ้านหรือไปทำร้ายชาวบ้านไปกินชาวบ้านเนี่ย ชาวบ้านควรจะเป็นซอมบี้นะครับถ้าตามหลักการที่ถูกต้องนะครับแต่ว่าความเข้าใจผมก็คือแบบมันอาจจะไม่สามารถข้ามสายพันธุ์ได้โดยตรงอะไรประมาณนั้นครับพยายามแถให้นะฮะส่วนในค่ายทหารช่วงท้ายๆนะครับที่อาชินมาสร้างซอมบี้ครับจะสังเกตว่าทุกคนจะถูกกรีดหน้าผากนะครับแล้วก็บดสมุนไพรคืนชีพแล้วก็ใส่ในหน้าผากเข้าไปนะครับทำให้คนคนนั้นเลยกลายเป็นซอมบี้นะครับซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาชินใส่ไปกี่คนเหมือนกันนะครับเพราะว่ากลายเป็นว่าโอ้โหเป็น สิบยี่สิบ คนเลยนะครับแสดงว่ามือต้องไวมากๆเลยครับที่จะสามารถสร้างกองทัพซอมบี้ในค่ายทหารได้นะครับโดยที่ก็พยายามดูเหมือนกันนะครับว่า แล้วคนที่ถูกซอมบี้ที่ถูก ฝังสมุนไพรคืนชีพกินหรือกัดเข้าไปเนี่ยจะกลายร่างหรือเปล่าครับเท่าที่สังเกตดูยังไม่เห็นนะครับว่ามีใครถูกกลายร่างเพราะว่าถูกกัดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันหลุดยังไงไปยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนนี้ก็เดี๋ยวมาคุยกันก็ได้นะครับว่าผมตกหล่นอะไรไปหรือเปล่านะครับอีกประเด็นสำคัญนะครับที่อาจจะมีคนถามกันหลายคนเลยครับว่าแล้วถ้าไม่ดูซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสองมาก่อนดูตอนพิเศษตอนนี้ได้เลยหรือเปล่าส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าควรดูมาก่อนนะควรดูมาก่อนทั้งสองซีซั่นเลยนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมาดูเรื่องนี้ปุ๊บแบบมันจะกลายเป็นว่าหนังหนึ่งชั่วโมงครึ่งที่เออเอื่อยเหนื่อยแล้วไม่เข้าใจที่มาที่ไปจนกระทั่งไปพีคตอนสุดท้ายนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับ ภาคนี้หรือตอนพิเศษตอนนี้คือภาคชงภาคปูเนื้อเรื่องภาคโยงเนื้อเรื่องจากซีซั่นสองไปซีซั่นสามเท่านั้นนะครับทำให้ถ้าเกิดไม่เคยดูมาก่อนเนี่ยมันอาจจะงงนิดหน่อยรู้สึกว่าไม่สนุกสักเท่าไหร่นะฮะอันนี้แนะนำส่วนตัวเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะฮะก็สำหรับ ปมที่เราจะได้มาเจอในซีซั่นสามเนี่ยก็ต้องมารอดูเลยนะครับว่าอาชินเนี่ย จะมาโผล่ในบทบาทไหนนั่นเองนะครับที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอเลยผมอยากรู้มากเลยว่าตัวละครตัวละครเนี้ยจะมาเป็นตัวร้ายเลยหรือเป็นตัวร้ายกลับใจหรือมาเป็นตัวดีช่วยพระเอกอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าจริงๆก็อย่าลืมครับว่าในฝั่งของซีซั่นสองตอนจบก็ทิ้งปมหลายๆอย่างไว้ครับไม่ว่าจะเป็น องค์รัชทายาทองค์ปัจจุบันที่มีปรสิตไปเลื้อยขึ้นสมองไปแล้วหรือ จะมีไอ้ ขันทีหรือคนรับใช้ขององค์รัชทายาทที่ดูมีปริศนามากๆหรือหรือจะมีฉากที่โจบัมเพานะครับที่ตอนนั้นก็กลายเป็นแบบเสนาบดีแล้วก็มีคล้ายๆกับไม่รู้มีสิ่งมีชีวิตหรืออะไรบางอย่างที่อยู่ตรงอยู่ในน้ำที่กำลังเดินทางมาหาเขาเนี่ยก็เลยต้องเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยว่าไอ้พวกเนี้ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นฝีมือของอาชินหรือเปล่านะครับหรือว่ามีใครอยู่เบื้องหลังอีกทีในการที่เอาพวกกลุ่มซอมบี้มาใช้เหมือนอาวุธชีวภาพในการโจมตีโชซอนนั่นเองนะครับยังไงก็ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยครับก็เป็นความคิดเห็นของผมเท่านั้นนะฮะยังจริงๆก็อยากจะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ด้านล่างครับมาคุยกันเหมือนเดิมเนาะก็สำหรับผมสรุปง่ายๆนะครับก็ซีรีส์ตอนพิเศษนะครับอาชิน of the North นะครับหรือว่าอาชินแห่งเผ่าเหนือนะครับก็ค่อนข้างประทับใจผมมากเลยนะครับสำหรับกับการเล่าเรื่องของภาคนี้มากๆครับที่สามารถโยงต้นต้นตอครับของซีซั่นหนึ่งมานะครับแล้วก็เตรียมพร้อมไปสู่ซีซั่นสามได้อย่างดีนะครับถึงแม้จะมีปัญหาเรื่องเอ่อการจำชื่อเผ่าที่ยากมากๆงงไปหมดชื่ออะไรของมันไม่รู้เยอะมากหรือ ฉากความมืดต่างๆความเหนื่อยเอื่อยๆในช่วงแรกนะครับหรือว่าแม้แต่ว่ารอบนี้ฉากแอคชั่นอาจจะไม่เยอะฉากวิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเรื่องนี้อาจจะไม่เยอะครับแต่ว่าสำหรับผมคือเรื่องนี้เป็นภาคที่ไปปูในเรื่องได้ดีมากๆนะครับก็ยังไงครับก็ฝากให้คนที่ยังไม่ดูนะครับก็ไปดูซีรีส์ตอนพิเศษตอนนี้ได้เลยนะครับกับเรื่อง Kingdom Ashin of the North นั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้นะครับถ้าใครชอบการรีวิวของผมก็รบกวนกดไลค์นะฮะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับอยากพูดคุยมากๆประเด็นเรื่อง Kingdom นี่ผมบอกเลยว่าคุยกันทั้งเดือนก็คงไม่จบนะฮะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ วันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย